Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
พอแล้วเอาโอเค ตัวแทนเอาใครก่อนเอาแบ็คก่อน
พูดอะไรอ่ะ
แต่
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเนาะ กี่ปีแล้ว18 ปีแล้วแก่แก่แก่ดีก็ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะซารีนา ตอนนี้เธอเป็นเด็กเกษตรเศษอะไรนะนิติศาสตร์ ขอให้เรียนตั้งใจเรียนดีๆมีความสุขมากๆนะ ขอให้เจอผู้ชายดีๆบ๊ายบายรักเธอค่ะซารีนาเป็นซา
เป็นจ้าอ่ะตัวนี้ต่อ
Happy Birthday ค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆคิดอะไรก็สมหวังนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอ่ะโอเคน้องกัน
สุขสันต์วันเกิดและกาซาแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่และจิกหวังแต่งค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
กาซา Happy Birthday มีความสุขมากๆนะจ๊ะเด็กเกษตรต่อไปเป็นทนายความนะจ๊ะอย่าลืมมาช่วยเราหาเสียง เอ้ยหาเสียงยังไงอะ
ผู้ชายลังเลผู้ชายลังเลไว้นี่
เออไอ้นี่อย่างนี้พูดได้
สวัสดีเป็นซานิติมอเกษตร อยากให้แกมีความสุขมากๆ นี่ก็เท่าไหร่นะ19แล้วกับเพื่อน18 ปีแล้ว ก็ Facebook เล่นน้อยๆหน่อย อย่าเพิ่งให้มันมากนะ ความจริงก็คือความจริง โอเคนะจ๊ะ
เอาคุกกี้
สุขสันต์วันเกิด มึงรวดเร็วมากกูไม่ได้เตรียมของขวัญให้มึงเลย18แล้วใช่ไหมขอให้มีความสุขมากๆนะ มึงได้อยู่กรุงเทพใช่ไหมถ้าเกิดว่าเนี่ยก็นัดเที่ยวกับไอ้จันบ้างนะดูแลตัวเองเว้ยตั้งใจเรียนบ๊ายบาย
ซาลีนา ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนนะ เราลงทุนมากเลยเพื่อให้เราขาว แกรู้ไหม ระวังรถ ระวังรถเฉียวตูด ซาลีนา เราจะได้ Happy Birthday แกในชุดนักเรียนแบบนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว เราก็ไม่ได้แรดนะ แต่มันเป็นตัวตนของเราแบบนี้
ชุดนักเรียนแต่รองเท้าแตะ
อย่าไปดูมัน Happy Birthday นะ เราบอกไม่ถูกอ่ะ เออ เรารักแกมาก
อย่าร้องไห้ น้ำตาไหลแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยน
เขาไหม
ข่าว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 
สวัสดีจ้า Happy birthday to you มีความสุขมากๆ เพื่อนกัน 6 ปีแล้วตลอดไป มีความสุขมากๆนะ 18 ปีแล้วรักแกเหมือนกัน บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เรากับกั้งแทนชายเย็นแทนชายเย็น